ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนยิ่งใหญ่เกรียงไกร 67 ปีของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะ <laughs> จะบอกให้
เขารออะไรกัน
รอฝนหลวงมาแล้วตำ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 
ลมหนาวเริ่มปลิวลิ้วมาเมื่อฟ้า สิ้นฝน
ผลผลิตนี้มาจากไหนฝนหลวง
ฝนหลวง นักวิจัยท่านนี้อยู่กับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรมายาวนานกว่า 20 ปีท่านจึงมีเรื่องราวดีๆของกรมฝนหลวงมาเล่าให้เรารับรู้กรมฝนหลวงของเราสร้างคุณประโยชน์อะไรให้กับประเทศไทยและพี่น้องประชาชนคนไทยตลอดระยะเวลาที่ดำเนินงานมา ไม่ต่ำกว่า 67 ปีครับ
ประเทศไทยมีทั้งปีที่แล้งและไม่แล้งและจุดที่มันแล้งและจุดที่มีน้ำท่วมกรมฝนหลวงไปทำให้บริเวณฝนแล้งมีน้ำใช้ฝนหลวงไปทำบางจุดที่เขาต้องการน้ำแล้วทำให้ฝนตกถึงแม้จะไม่ได้น้ำเยอะแต่เป็นการช่วยให้เกษตรกรรอดผลอย่างเช่นมันกำลังจะเหี่ยวเฉากำลังจะตายเนี่ยพอได้น้ำฝนเข้ามาช่วยเนี่ยมันก็รอดตายไปได้นะครับ
เป็น 67 ปีที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมาอย่างโชคโชนจนวันนี้แกร่งและก่อเกิดเป็นกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้
ชาวบ้านเฮ้ยปีนี้มันฝนตกแล้วพวกคุณไปทำอะไรกัน ไปทำฝนทำไมเรียนอย่างนี้ฝนมันตกไม่ทั่วฟ้าตรงจุดที่ไม่มีฝนเนี่ยคือฝนหลวงก็จะไปช่วยตรงนี้อย่างแรกช่วยให้พื้นที่ที่ไม่มีฝนมีฝนตก2ทำให้ฝนตกมากอันแรกเป็นเรื่องของพื้นที่อันที่2เป็นเรื่องของปริมาณให้ตกมากได้ฝนที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยมันให้พื้นที่การตกน้อย แต่ทำด้วยขบวนการของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยจะทำให้ได้ปริมาณน้ำเยอะพื้นที่การตกเยอะเพราะเราไปเสริม ไปทำให้มันอ้วนขึ้นให้มันโตขึ้นเดิมไม่จะตกแก่งกระจานถ้าไม่ไปโจมตีเลยมันอาจจะเลยไปเลยแก่งกระจานไปนะครับก็ไปโจมตีให้มันตกแก่งกระจานอย่างเงี้ย
ไฟไหม้ป่า PM 2.5 เครื่องบินฝนหลวง
ใช้เครื่องบินฝนหลวง สรุปให้ดีๆดังนี้ว่ากำเนิดก่อเกิดยิ่งแก่ยิ่งแกร่งกับ 67 ปีดูจะใช้ได้ดีกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรขอรับ
สรุปเครื่องบินฝนหลวงเติมทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตเรา
เติมทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตเรา สู้เข้าไปหัวใจสู้สู้ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้กันไปเกิดเป็นคนเราต้องทนได้ลำบากอย่างไรก็ต้องสู้ชีวิต ชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงนั้นใส่เอ้าใครลิขิต ชีวิตจะดีจะรู้ ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้ชีวิต ข่าวดีๆกับพี่คำรณกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเป็นอีกกรมหนึ่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นที่พึ่งพิงด้านน้ำให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้อย่างดีนะ <laughs> จะบอกให้ชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงนั้นใส่เอ้าใครลิขิต ชีวิตจะดีจะรู้